พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ปั่นโปร้านที่ 2 ครับ ชื่อว่าร้าน Bejo koreanbbq นะครับ ตั้งอยู่ที่พานนกพุทธมณฑลนะครับ อยู่ใกล้ๆกับตลาดดอกไม้ปากคลองตลาด 2 นั่นเองนะครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับ แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ รับฟรีทันทีครับ คิมบับมูลค่า 109 บาท 1 ที่ต่อ 1 บิล ตั้งแต่วันนี้ถึง 21 พฤษภาคม 2567 ครับผม
Bejo koreanbbq สตรีทฟู้ดเต็นท์แดงเกาหลีเกาใจสุดๆ ภายใต้คอนเซปต์เหนือกว่ารสชาติคือความใส่ใจทำด้วยใจยังไงก็ดี มาเริ่มต้นความฟินกันที่เมนูไก่ทอดเกาหลี signature ตัวเด็ด กรอบนอกนุ่มใน เคลือบซอสฉ่ำๆมีให้เลือกหลากหลายไซส์ ทั้งไซส์ S M L และ XL ครับ กับราคาที่โคตรพิเศษ เริ่มต้นที่ 69 บาทเท่านั้นเองครับ อีกหนึ่งที่เด็ดครับ ก็ต้องยกให้ brown sauce ที่รสชาติเค็มหวานหอมงาอร่อยได้ทุกวัย chili sauce ออกรสเผ็ดหวาน คนทานเผ็ดน้อยเนี่ย ทานได้สบายเลยครับ cheese powder ครับ ผงชีสที่เข้มข้น eat แล้วหยุดบ่ได้ และพิเศษกับรสชาติใหม่ล่าสุดครับสำหรับสายเผ็ดกับไก่ hot and spicy และไก่เผ็ดระดับเทพอย่างไก่เผ็ดเป็ดยังร้อง ต่อกันที่เมนูปิ้งย่างครับ กับเมนูหมูย่างเกาหลี ที่ให้เลือกทั้งสันคอ 3 ชั้น และคอหมู แต่ละตัวเนี่ยราดซอสสูตรลับมาด้วยนะครับ ยิ่งย่างยิ่งหอมฟินสุดๆ เซตหมูของที่ร้านเนี่ยจะเสิร์ฟพร้อมผักสดเครื่องเคียง และน้ำจิ้มที่เติมได้แบบไม่อั้นจ้า ปิดท้ายความฟินไปด้วยเมนูรามยอนหม้อไฟเกาหลี กับเมนูรามยอนซุป original ที่จัดเต็มทั้งเส้นรามยอนนุ่มๆ หมูฟินๆ และเครื่องต่างๆ สายอินซีรีส์ต้องมาตำให้ได้นะจ๊ะ
ร้าน Bejo koreanbbq ถนนพันนก พุทธมณฑลครับ ใกล้ๆกับปากคลองตลาด 2 นั่นเองครับ โปรแฟนรายการบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World รับไปเลยคิมบับมูลค่า 109 บาท 1 ที่ต่อ 1 บิลตั้งแต่วันนี้ถึง 21 พฤษภาคม 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย